สวัสดีครับผมเอฟซีทุกท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีความรู้มาให้แล้วก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเขียนจดหมายหาเรา
ค่ะ
ขอความกรุณาให้น้องบีนะครับ อ่านให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้าง
ค่ะเอกสารจาก เอฟ ซี ที่ส่งมาหาคุณชัยนะคะ
ครับ
ค่ะถึงพี่ชัยบริษัทคุณชัยไทยบรตุง
ครับ
พี่ชัยคะหนูชื่อหนึ่ง
อืม
วัน
ความกรุณาให้น้องบีนะครับ
วันนี้หนูเขียนมาหาพี่ด้วยหัวใจที่มันพังหมด
ครับ
หนูทั้งเจ็บทั้งโกรธทั้งไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใคร
ครับ
หนูไม่ใช่คนเก่งหนูไม่รู้กฎหมาย
ครับ ไมโครโฟนใส่แล้วเนาะโอเค
หนูไม่รู้ภาษาต่างประเทศ
ครับ
แต่หนูรู้แค่ว่าหนูกำลังจะเป็นแม่
อืม
และหนูจะไม่ยอมให้ลูกของหนูโดนทิ้ง
ครับ
พี่คะหนูแต่งงานกับฝรั่งคนหนึ่งที่สวิตเซอร์แลนด์
อืม
เราจดทะเบียนกันถูกต้องตามกฎหมายเลยค่ะ
ครับ
หนูมีใบอนุญาตพำนัก B permit อยู่ที่
อ่า
อยู่กับเขาที่เมือง
อาเรา
อาเราค่ะ
อ่า
หนูทิ้งชีวิตในไทย
อืม
ทิ้งงานทิ้งทุกอย่างเพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับเขาเพราะหนูเชื่อว่าเขารักหนู
ครับ
หนูไว้ใจเขาหมดใจ
อืม ครับ
หนูอยู่ได้ไม่นานหนูก็ท้องค่ะตอนตอนที่รู้ว่าท้องหนูดีใจสุดชีวิตเลยหนูคิดว่าเราจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์เขาก็ยิ้มดีใจกอดหนูบอกว่าจะดูแลลูกและดูแลหนูแต่พอเวลาผ่านไปหน่อยเขาเริ่มเปลี่ยนเขาพูดว่าคลอดที่คลอดที่นี่แพงกลับเมืองไทยไปก่อนเถอะจะได้ประหยัดหนูไม่อยากกลับเลยพี่หนูอยากจะคลอดอยู่ใกล้เขา
ครับ อืม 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 อือฮึ
อยากให้ลูกมีพ่ออยู่ข้างๆแต่เขาพูดทุกวันบอกจะส่งเงินบอกจะโทรหาสุดท้ายหนูเลยยอมหนูยอมกลับไทยทั้งที่หนูร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนเพื่อนคนไทยที่อยู่สวิตที่แนะนำให้รู้จักเขาก็บอกว่ากลับไปตั้งตัวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่พอกลับมาเมืองไทยจริงๆเพื่อนก็เงียบสามีก็ห่างโทรมาน้อยลงจนตอนนี้แทบไม่โทรเลยหนูไม่เข้าใจค่ะพี่หนูผิดอะไรหนูทำอะไรไม่ดีทั้งที่หนูแต่งงานถูกต้องมีใบพำนัก
ครับ อืม ครับ อืม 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 ครับ อืม
มีทะเบียนสมรสมีทุกอย่างแต่กลับต้องนั่งท้องโตอยู่คนเดียวที่บ้านเก่าๆในเมืองไทยไม่มีแม้แต่เสียงของพ่อเด็กหนูเสียใจหนูโกรธตัวเองไม่น่าโง่เลยพี่ไม่น่าไว้ใจทั้งเพื่อนทั้งสามีไม่น่าเชื่อว่าเขาจะรักเราจริงพอท้องหนูกลายเป็นค่าใช้จ่ายที่เขาอยากตัดออกจากชีวิตหนูคลอดหนูใกล้คลอดแล้วค่ะหนูไม่เหลือใครเลยหนูร้องไห้ทุกคืนหนูพูดกับลูกว่าแม่ขอโทษนะลูกที่เลือกพ่อผิดคนแต่แม่จะไม่ยอมให้ลูกต้องไม่มีตัวตน
ครับ อืม ครับ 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 อืม อืม